ของดีอ่ะของเด็กเขมรสุรินทร์นะคะ ยุคยุคเราเนาะยุคเราเกิดหนึ่งแปดอันนี้ย่างเข้าห้าสิบจะถูกสอนให้บูชาพระรัตนตรัยและห้ามลบหลู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครลบหลู่พระรัตนตรัยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวรกรรม กีดา เวียนโจลคลูนนี่แหละสิ่งที่เห็นอยู่ปัจจุบันนะคะสิ่งที่เห็นอยู่ในปัจจุบันอย่างเราอ่ะถูกสอนให้เชื่อในสิ่งนี้เคารพบูชาในสิ่งนี้เราจึงพ้นวิบากกรรมได้อย่างรวดเร็วก็คือโอเคค่ะพ้นในวัยสี่สิบห้าปีก็ดีนะคะพอห้าสิบปีอย่างพอปฏิบัติได้มันก็จะอยู่แบบ ไม่ทุกข์ร้อนเกินเหตุเกินควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งมั่นอยู่ในสัจธรรมตามความเป็นจริงนะ พระรัตนตรัยนะคะเราฟังพระธรรมได้นะเด็กๆรุ่นใหม่นะ คุณแม่คุณเอา เออคุณมานาย นี่คุณมานายคุณแม่คุณเอา คุณสดักคุณแผ่นได ฟังนะคะของดีเขมรสุรินทร์นะอย่าคิดว่าเออ เขมรสุรินทร์เล่นของเล่นอะไรไม่มี ตัวเราไม่มีนะมีแต่คำสอนนะให้บูชาพระรัตนตรัยนะคะแล้วก็ทำบุญทานศีลภาวนาแล้วก็ฟังนะคุณแม่คุณเอาคุณมานายคุณพันเดยคุณสดาย คุณเปรียปูดเปรียเทอร์เออแล้วก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ นี่ไงลุตาลุยาย อะไรพวกนี้ค่ะก็คือจะเป็นบุญคุณทั้งหลายให้ระลึกอาจจะแปลให้ฟังนะคะคุณแม่คุณพ่ออ่ะคุณแม่คุณพ่อคุณพระมหากษัตริย์คุณแผ่นดินคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นเองหลวงปู่หลวงตาต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้คือพระรัตนตรัยนะถ้าใครได้ฟังพระธรรมนะคะจงรู้จักพระรัตนตรัยนะถ้าเป็นสิ่งอื่นแอบอ้างนะคะแอบอ้างนะแล้วก็มาอ้างคุณพระรัตนตรัยโดยไม่รู้จักของแท้พระรัตนตรัยก็คือแม่พ่อ เนี่ยค่ะหนึ่งในพระรัตนตรัยแล้วก็พระมหากษัตริย์นะคะลบหลู่ไม่ได้นะจ๊ะ เด็กๆเอ้ยเออแม่พ่อก็ลบหลู่ไม่ได้นะคะเวรกรรมจะเข้าตัวอย่างรวดเร็วนะคะแล้วก็คุณพระมหากษัตริย์นะอ้าวยุคนี้ก็เอายุคยุคปัจจุบันก็เสด็จพ่อรอเก้ารอสิบนะคะแล้วก็คุณพระอริยสงฆ์นะคะพระธรรมของท่านนะท่านสอนท่านชี้ทางแจ่มชัดมากเหมือนท่านบอกแค่เออพยายามรักษาศีลห้าเราไม่เอาเลยไม่เอากันเลยวิบากกรรมก็จึงเข้าตัวไม่จบไม่สิ้นหลักธรรมง่ายๆค่ะเส้นผมบางภูเขานี่คือพระรัตนตรัยที่เราฟังพระสัทธรรมได้นะคะก็มีแค่นี้เองนอกนั้นไม่รู้จักดีกว่าช่วยเราไม่ได้แต่คุณแม่พ่อช่วยเราได้ท่านสอนมาให้กำเนิดมายิ่งคนที่ครบสามสิบสองถือว่าเป็นบุญวาสนาแล้วไม่ต้องตามหาอะไรและคุณเสด็จพ่อเราเก้าเราสิบนะคะ นี่ช่วยเราได้จริงนะ ปัจจตังนะตังตังนะคะคิดให้ได้ อันดับหนึ่งเลย เสด็จพ่อรอเก้ารอสิบในยุคนี้ท่านช่วยได้จริงๆ ตั้งแต่เกิดแก่เจ็บตาย ถ้าไม่มีก็ไม่มีท่านช่วยก็โน่นน่ะค่าโรงพยาบาลก็คลอดลูกไม่ได้นะคะ เจ็บป่วยก็รักษาไม่ได้นะคะ ตายก็ไม่มีทำศพไม่ได้นะคะ เออ เสด็จพ่อรอเก้ารอสิบท่านคุ้มครองเราตลอดเวลาต้องกินต้องใช้ คิดให้ได้คิดให้เป็น และคุณแผ่นดินไทยอะค่ะ สุดยอดมากแล้ว ใครๆก็อยากมาอยู่นะคะ เออ แล้วคุณพระธรรมนะคะ พระธรรมมาจากไหน พระพุทธมาจากไหน ก็พระอริยะสงฆ์ไง ท่านบวชสืบต่อกันมา ดังแทนพระพุทธเจ้า แค่นี้เอง อยู่เนี่ย อยู่ใน <laughs> เส้นผมบางภูเขาเนี่ย เส้นผมบางภูเขา เขาเขาของคนอะเขาของคน เออ ปัจจตังนะคะ หนทางที่เราค้นพบเพราะเราปฏิบัติ เราก็เลยบอกต่อ เพราะว่าเราก็อยากได้ กุศลผลบุญตรงนี้ค่ะ เออ ให้ผู้ตกทุกขเวทนาได้หลุดพ้นอย่างรวดเร็วนะคะ ฟังดูนะ เราให้ฟรีๆ เราไม่เรียกเก็บเงินหรอก ค่าครูค่าอะไร <laughs> เราไม่เอา เราขอทำมาหากินทางอื่นนะคะ ด้วยสติและปัญญานะคะ พอเอ่ออย่างหลวงปู่ชี้ทางแล้วเราหลุดมา เราจำได้ทั้งหมดเลยค่ะ มันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังในคลิปต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเราก็อยากให้ทุกคนได้ทำมาหากินเต็มที่นะคะ จะได้หลุดพ้นอย่างรวดเร็วนะคะ สวัสดีค่ะ